สวัสดีค่ะ สุพัตราพาสวย วันนี้จะพามาดูการสักปากชมพูด้วยสีสว่างสดใส กะว่าสักครั้งเดียวติดดีสีสวย เพราะลูกค้าไม่มีเวลาเติมรอบสองแล้วค่ะ เพราะลูกค้าจะไปต่างประเทศแล้ว ลูกค้าบอกว่าอยากสักมานาน แต่ไม่รู้จะไปสักที่ไหนดีที่จะไว้ใจได้ เพราะความกลัวนั่นเอง กลัวเจ็บ กลัวปากบวม กลัวปากเจอเหมือนปากเป็ด เหมือนที่เคยๆดูในคลิปมา อันนี้เข้าใจอารมณ์ลูกค้าเลยค่ะโชคดีที่มาเจอช่างพัด เพราะสักปากไม่เจ็บไม่บวมถึงบวมน้อย ลูกค้าบอกพอใจมากค่ะ จนถึงขั้นอนุญาตให้ลงคลิปโชว์หน้าได้เลย ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่ให้เปิดเผยใบหน้าได้ งานสักคิ้วสักปากทุกวันนี้พัฒนาไปไกลแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์สียาชาหรือว่าฝีมือช่างก็พัฒนาอยู่เรื่อยๆ จึงทำให้งานสักออกมาดีขึ้นเรื่อยๆ ตามประสบการณ์ค่ะ ช่างพัดสักคิ้วมาจะสิบปีแล้วค่ะ ขอให้คุณลูกค้ามั่นใจได้เลยว่ามาหาช่างพัดคุณจะได้ความสวยสะอาดปลอดภัยไม่เจ็บไม่บวมแน่นอนค่ะ ช่างพัดทำงานคนเดียวสักเองคนเดียวทุกเคสเลยค่ะ ไม่ได้มีลูกน้องหรือผู้ช่วยแต่อย่างใดค่ะ การสักปากชมพูช่วยแก้ไขปากดำปากคล้ำปากซีดได้ดี ยิ่งอยู่เมืองหนาวควรสักปากมากๆค่ะ เพราะว่าเวลาหนาวมาปุ๊บปากเราจะเขียวจะดำจะเป็นสีม่วงๆใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการสักปากช่วยได้มากค่ะ สักปากไปแล้วทำให้ใบหน้าดูสดใสตลอดเวลาบอกลาลิปสติกไปได้เลยค่ะ ทาแค่วัสลีนหรือลิปบาล์มเพื่อให้ความชุ่มชื้นริมฝีปากก็พอแล้ว ถ้าสนใจสักปากสีสวยๆทักช่างพัดมาได้นะคะ หรือแอด เฟซบุ๊ก ได้ค่ะ สุพัตราพาสวย หรือโทร ศูนย์หกห้า สี่เก้าหนึ่ง เก้าหกเก้าเก้า ช่างพัดรับสอนสักปากชมพู รับสอนสักคิ้ว รับสอนลบคิ้วพังล้างคิ้วปลิงด้วยนะคะ ถ้าสนใจก็ทักทายช่างพัดมาได้ค่ะ ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้ช่างพัดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ